แพรเซี่ยงไฮ้แบบง่ายๆ เอาหินใส่ก่อนจากกระถาง จะได้ น้ำมันจะได้ออกตามสบายไม่ต้องว่ามีน้ำมาก ขยายพันธุ์ แพรเซี่ยงไฮ้ มือใหม่ยังปลูกไม่ค่อยเป็นก็ดูนะคะจะปลูกให้ดู เอาง่ายๆ เราซื้อพันธุ์เข้ามาจากไร่ไออุ่น ขอบคุณนะไร่ไออุ่น ที่สอนวิธีปลูกเราก็จะสอนต่อไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆเขาดู ว่าปลูกดอกไม้แพรเซี่ยงไฮ้ เด็ดก็ได้ไม่เด็ดก็ได้ จะตัดให้มันสั้นก็ได้ไม่สั้นก็ได้ เราอยากผสมสีให้สวยๆเสียบลงไปเลย ดินมีใบไม้ด้วยนะคะ ใส่ทรายด้วยเพราะรากมันจะได้เดินเร็ว สีขาว ขาว สีโอรส แล้วก็สีบานเย็นใส่ไปในกระถางเดียวกันเลยอันนี้หอม ไอ้นี้สีเหลือง พิงกี้นะพิงกี้ ลายแน่นลายแน่น นี่ อันนี้ สวยไหมคะ สีแดง ผสมชมพูอมชมพูนิดหน่อย อันนี้ก็ เหลืองกล้วยหอม ผสมลงไป ถ้าเราอยากได้ดอกเยอะๆสำหรับแม่ค้าจะไปขายเป็นกระถางเราก็ต้องผสมดอกเยอะๆหน่อย เอาแต่ดอก ใส่ดอกเวลามันบานมันจะได้บานพร้อมๆกัน แล้วใส่ทรายลงไปเสร็จแล้วใส่ทรายลงไป รากเขาจะได้เดินง่ายแล้วก็ใส่ดินที่เราเตรียมปลูกไว้ แค่นี้ค่ะแค่นี้ก็จบแล้ว สวยแล้วแค่นี้ก็สวยแล้ว สนใจติดต่อ ที่เบอร์โทรแล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากได้ไปวางขายติดต่อมาได้ค่ะจะทำเป็นกระถางให้ ขายถูกๆ สนใจติดต่อได้แพรเซี่ยงไฮ้และก็คุณนายตื่นสายแล้วก็คุณนายแหวนเพชร สวยๆทั้งนั้นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะ แค่นี้ก็เรียบร้อย
ครับ นี่คือการสาธิตวิธีการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ของ สวนดอกไม้ อรวรรณยานะครับ
แม่ค้าคนใดสนใจอยากติดต่อไปวางขาย เราจะทำเป็นกระถางกระถางให้มารับได้เลยค่ะ มารับไปวางขายได้เลย อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย สวย ลายแน่น อันนี้ ลายแน่นค่ะ
ครับ อันนี้คือสวนที่ปลูกแล้วนะครับ ครับ อันนี้คือสวนที่โตแล้วนะครับ แปลงที่โตแล้ว เป็นดอกแล้วครับ ดอกไม้จากสวนอรวรรณยานะครับ อันนี้แบบเป็นกระถางนะครับ เริ่มจะออกดอกแล้วครับ
บอกแม่ค่ะผู้ใดอยากรับไปขาย
ครับ ถ้าใครอยู่ใกล้สวนก็มารับแบบเป็นกระถางไปขายต่อได้นะครับ วิธีสั่งซื้อนะครับ ก็กดเข้ามาที่เพจสวนดอกไม้อรวรรณยานะครับ หรือตามที่เบอร์โทร ติดไว้ด้านล่างนะครับ